หรูแบบมีระดับต้องคันนี้เลยค่ะ กับ Mercedes-Benz C สอง สอง ศูนย์ D เอวังกาดคันนี้นะคะ วันนี้ทีอาร์คาจัดให้พร้อมโปรโมชั่นและเงื่อนไขสิทธิพิเศษเลยค่ะ คันนี้ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ดูเรียบหรูมากๆเลยค่ะ ดูคลาสสิกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า Full แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ออปชั่นให้มาแบบครบครันเลยค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ และคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กลายห้าก้านคู่นะคะ และยางมิชลินค่ะ เส้นสายด้านข้างของเขาออกแบบมาคือลงตัวมากๆเลย มีเส้นโครเมียมอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ เปิดเข้ามาภายในค่ะอย่างแรกเลยนะคะ สัมผัสได้ถึงความหรูหราและพรีเมียม มาพร้อมกับเบาะหนังรับสรีระได้ดีมากๆเลย ภายในเราทำความสะอาดอบโอโซนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ไปคือมั่นใจแน่นอนค่ะว่าพี่ๆต้องชอบค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะนี่เลยค่ะ ให้มาคือเรียกได้ว่าหรูหราพรีเมียมมากๆเบาะของเขาสภาพดีและแน่นฟูมาพร้อมกับระบบแอร์ให้ถึงสองตำแหน่ง ดีไซน์ด้านท้ายของเขาไฟท้ายดูสวยงามลงตัวแบบนี้เลยค่ะ ตัดมาด้วยแถบโครเมียมนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ บอกเลยว่าคันนี้หล่อลงตัวมากๆกับ Mercedes-Benz C สอง สอง ศูนย์ D คันนี้นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ วันนี้ทีอาร์คาจัดให้ค่ะ กับราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนที่ สองหมื่น บาท รายได้ สี่หมื่น ออกได้เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ หากพี่ๆสนใจเข้ามาชมรถจริงได้ที่ทีอาร์คาเสรีไทย หรือทักออนไลน์มาได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ